สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง The Maximum นั่นเอง อันนี้เป็นคลิปพิเศษที่น้องๆหลายคนขอมานั่นเองก็คือ จากพี่คนหนึ่งที่น้องๆเขาเรียกร้องกันมาเหลือเกินว่าหนูอยากได้พี่คนนี้ออกมาอีกรอบ เพราะว่าไม่ใช่แค่น้องๆบอกยอดวิวก็เป็นคนบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องนะแต่ยอดวิวสูงสุด
เออ <laughs> งง
งงมากนั่นก็คือพี่อาชีจากโครงการเด็กดีมีที่เรียนนั่นเอง
งง ชื่อนางสาวอาชิรยาเกษริพงกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าไมอาชิไมหรืออาชิก็ได้ เออ นั่นแหละ แล้วก็เรียนอยู่เอกการผลิตภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมศวค่ะ
อ่ะเรามาเข้ากับคำถามที่น้องๆฝากพี่ถามกันมาดีกว่าต้องผลงานระดับประเทศเท่านั้นที่แบบว่าจบจากโรงเรียนดังๆผลงานต้องปังๆถ้าแบบน้องๆเขาเนี่ยมีแบบแค่ผลงานถ่ายคลิปวิดีโอเฉยๆแค่ตัดต่อส่งครูอ่ะไม่ได้ตัดต่อแข่งอ่ะ
อืม อันนี้ไม่ไม่แน่นอน เพราะว่าอิงจากตัวเองนะ นี่ไม่ได้ไปแข่งอะไรระดับประเทศเลย ก็มีแต่งานระดับโรงเรียนด้วยซ้ำอะไม่ถึงระดับจังหวัดอะแค่ภายในโรงเรียนเท่านั้น ก็ทำได้ส่งได้ แค่มันเป็น port แบบแสดงความสามารถตัวเองอะเออได้เต็มที่นั่นก็พอแล้ว อืม
อ่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์ติดร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเอกเรา
อาจารย์บอกว่าอะไรอะอยู่เนี่ยไม่ได้สอนไม่ได้สอนให้เป็นยูทูบเบอร์เด้อเออเขาสอนการผลิตสื่อการผลิตทุกอย่างอะใช่ไหมที่เป็นสื่ออะไม่ใช่แค่ YouTube อะเหมือนเหมือน YouTube มันเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่ต่อยอดจากงานตรงเนี้ยไอ้ไอ้ที่เราเรียนก็คือต่อยอดเป็น YouTube ได้เข้าใจปะไม่ได้สอนเป็น YouTube เข้าใจปะ
วิทยานวัตกรรมสื่อสารสังคมอ่ะมันคือนิเทศใช่ไหม
ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ คือหลักๆมันก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับแบบเหมือนเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสาร เขาเรียกว่าอะไรวะ
นะมือแล้วมือแล้วมือแล้วคือเอาถ้ายกตัวอย่างจากวิชาที่เราเรียนจากปีหนึ่งที่ผ่านมานะเราได้เป็นทั้งเด็กอักษรเพราะได้เขียน essay เยอะมาก
มือช่วยหน่อย <laughs> อ่ะ ใช่ เออได้เขียน essay
เอ่อได้ทำรายงาน
อืม
ได้ออกกองบ้างหรือว่าได้เรียนภาษาได้เรียนวิชาต่างๆนานาคือมันคือ
คือมันอืม
นิเทศบวกกับสาขาวิชาอื่นๆรวมกันนะแบบว่านิเทศบวกอักษรนิเทศบวกทุกอย่างอ่ะคือเราไม่ได้เรียนกับแค่เกี่ยวกับนิ่เทศแต่เรียนกับอย่างอื่นด้วยทำงานอย่างอื่นเป็นด้วย
ใช ใช
ไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นผู้กำกับเป็นอย่างเดียว
่ เหมือนเรียนเกี่ยวกับคนอะในความรู้สึกคือเรียนเกี่ยวกับคนด้วยวิเคราะห์
ใช่
อืม
คือแบบน้องอย่าคิดนะว่าเนี่ยตอนแรกอะที่พี่เข้ามาพี่คิดว่าเป็นเอกผลิตอะพี่จะไม่มีวันได้อยู่หน้ากล้องพี่จะอยู่ในหลังกล้องตลอดไม่ใช่
อืม อืมใช่ ใช่ ไม่ใช่
เหมือนวิชาที่เรียนล่าสุดวิชาถ่ายรูป
วิชาถ่ายรูป
สลับกันเป็น
เป็นแบบเป็นถ่ายรูปก็คือสลับกันอะเออเหมือนทุกคนจะได้จะต้องได้ลองทำทุกตำแหน่งไม่ว่าจะหน้ากล้องหลังกล้องส่วนไหนก็มันได้ทำหมดอะ
ซีนีมาคืออะไร
cinema ก็คือภาพยนตร์อะน้องแต่ว่า
Cinema เนี่ยคือคำที่ใช้เรียกทั้งหมดสามเอกปัจจุบันนี้นะก็คือในเอกผลิตภาพยนตร์หรือเอกผลิตเอกการแสดงแล้วก็เอกออกแบบจะเรียกว่าเป็น
อื ม
cinema คือสาเหตุที่เรียกอะเพราะว่าสามเอกเนี่ยมักจะได้ทำงานด้วยกันเรียนวิชาตัวคล้ายๆกันมักจะได้ทำงานด้วยกันเสมอแต่ถามว่านอกเอกเนี่ยยังมีเอกอื่นอีกไหมแต่มันจะ lead สู่คำถามต่อไปว่าตกลงนวัดอะมีกี่เอกกันแน่คือปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งหมดเจ็ดเอก
อืมอืม
แต่ถ้าปีหกห้ามันจะมีแปดเอกเพราะว่ามีเอกการจัดการเข้ามาด้วย
อ๋อมีอ่าใช่ใช่ใช่
โดยที่เป็ดเป็ดแอดแปดเอก
ครับพี่
แปดเอกเนี่ยมันจะมีแยกออกมาสี่
เออ
เพราะว่าสี่อยู่ใน cinema อีกสี่อันอ่ะเขาก็จะเรียนวิชาอื่นแตกต่างกันกับกับเอกของเขาไป
อืม อืม
โครงการเด็กดีมีที่เรียนไปไหน เอาเป็นว่าข่าวเมาแล้วกัน
อืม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 
มีข่าวเมาว่า ด้วยความที่ว่า เออโครงการเด็กดีกับโครงการผู้มีทักษะวัตถุประสงค์ในการเลือกเด็กอ่ะมันใกล้กันมาก
อ่ะ อืมอืมอืม
ทำให้เด็กหลายคนน่ะผลงานแบบว่าสับสนแล้วบางคนก็คือยัดแต่ผลงานในโครงการเด็กดีเก็ตไหม
สับสนใช่ปะ อ่า อ่าอ่าอ่า get get
อาจารย์ก็เลยอาจจะคิดว่าเอ๊ะยังไงนะ
อืม
แทนที่จะแบ่งเป็นสองโครงการแล้วเลือกเด็กเหมือนเหมือนกันถอดเอาเด็กดีออกแล้วก็เอาจำนวนเด็กดีไปใส่ในโครงการนั้นเพิ่มดีกว่าไหมเป็นข่าวเมาส์นะไม่รู้จริงหรือเปล่า
อืม อ่าอ่า อ่า อืม
คำถามเนี้ย ต้องให้ตากล้องที่อยู่ข้างหลังอะตอบ
นี่นะครับ
อ่ะก็คือ
ไงครับ
มีคนถามของเราว่านวัดอะต่างจากศิลปกรรมยังไงเพราะมีเอกแสดงเหมือนกัน
เออ
อ่าคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับคุณแม็ก ที่มันต่างกันเพราะว่าคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับก็คือเรียนเกี่ยวกับการแสดงเป็น performing art แบบแสดงละครเวทีการแสดงบน
อืม
stage นะฮะส่วนของนวัตกรรมเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับการแสดง on camera ก็คือเป็นหนังเป็น movie ซึ่งมันจะต่างกัน
อืม
มีความต่างกันอยู่
อืมอืม
ศาสตร์สองศาสตร์เนี่ยอาจจะดูคล้ายกันแต่พอเรียนเข้าจริงๆอ่ะมันก็มีความต่างกันอยู่ครับมันก็เลยแยกกันใช่
คือมันใช้คนละแบบใช่ปะอันนึงมันต้องเหมือนแบบอยู่บน
ใช่ใช่
stage แล้วแบบ
มันต้องใหญ่
การออกเสียงเออมันต้องเล่นใหญ่กว่าเยอะเลยอะไรเงี้ยอืมใช่ไหม
มันต้องแบบอือหือเราต้องแบบเปิดแล้วต้องแบบใช้เสียงแต่พอมาอยู่ on camera เนี่ยบางครั้งมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราอาจจะ
อืม ใช่
รายเพราะว่ากล้องมันเห็นรายละเอียดของเราอะ
มันคนละแบบใช่
เราจะเล่นแบบเบาๆเขาก็เห็นแล้วว่าเรารู้สึกยังไงไม่ต้องแบบอะไรขนาดนี้ใช่ครับ
อืม อุ้ย
ปีหนึ่งวิชาไหนหินสุด เอาปีหนึ่งเทอมหนึ่งที่ผ่านมา
เอาละเอาพูดละกัน mass communication
อ่า
is the best แต่ว่าในความหินอะมันเป็นมันเป็นเรื่องดีนะอาจารย์สอนดีมากอาจารย์สอนละเอียดมากคือแบบคือมันมันอาจจะยากตรงที่ว่ามันต้องเขียน essay มีความเป็นภาษาอังกฤษเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆแล้วอะเรามองว่าอาจารย์สอนลึกแล้วก็มันทำให้เราได้มีมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตอะเข้าใจปะมีมุมมองมุมมองใหม่ๆกับโลก
ที่อะไรนวัตกรรมสื่อสารสังคมอ่ะ
<laughs> อืม
เรียนที่ไหนองครักษ์หรือประสานมิตร
ประสานมิตรค่ะ
ทั้งสี่ปี
ใช่ทั้งสี่ปี
ค่าเทอมเท่าไหร่
ค่าเทอมนะคะทั้งสามเอกอยู่ที่ห้าหมื่นบาทค่ะ
แล้วต่อไปเป็นคำถามเข้าสู่พอร์ต
อ่ะพออีกแล้วอ่ะ
อ่ะแอบดูคำถามละหนึ่ง
The first runner-up, and the position of first runner-up is very important because if for any reason
ก็คือเขียนอธิบายผลงานยังไงคือ
ก็คือมันไม่ใช่คือเขียนอธิบายอย่างของพี่เนี้ยเขียนอธิบายเนี่ยหมายถึงว่า จากผลงานตรงนั้นน่ะเราได้อะไรบ้าง เราได้เขาเรียกอะไรเราได้ประสบการณ์อะไรมาจากตรงนั้นบ้างสมมุติว่าหนูไปแข่งตรงนี้มาก็อาจจะเขียนเขียนหัวข้อว่าได้เข้าร่วมโครงการอันนี้แล้วคำอธิบายอาจจะเป็นว่าจากการได้รับเขาเรียกอะไรจากการแข่งตรงนั้นนะทำให้เราได้ประสบการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้เข้าใจไหมมันเหมือนแบบ เอออาจารย์อ่ะเขาอยากรู้ว่าที่เราไปทำมาเราได้อะไรเราได้ทักษะอะไรกลับมามีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นไหมหรือว่า อะไรแบบเนี้ย
ภาพเกี่ยวกับผลงานนั้นนะต้องเยอะไหมเก็ตไหมว่าบางทีผลงานนี้มันมีทั้งภาพเบื้องหลังมีทั้งใบประกาศอะเลือกยังไง
อืม เอาที่เอาที่จำเป็นเอางี้ถ้าสมมติว่า อย่างของพี่ใช่ไหมแบบอาจจะเป็นงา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 นหนึ่งก็อาจจะเป็นภาพรวมภาพรวมแบบภาพหมู่ภาพหนึ่งแล้วก็แปะไว้ข้างๆแบบเป็นภาพที่เรารับเกียรติบัตรอะไรเงี้ยสักรูปหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยไม่คือไม่จำเป็นต้องเยอะไม่จำเป็นต้องงานหนึ่งห้าหกรูปอะไรเงี้ยสักสองรูปก็พอเออ
ก็คำถามที่ list มาทั้งหมดก็มีเท่านี้เป็นธรรมเนียมสุดท้ายของรายการที่ให้แขกรับเชิญปิดรายการได้เลยฮะ
อีกแล้วลืม แป๊บนึงขอดูก่อน ลืม โอเคจบแล้วสำหรับรายการขอบคุณที่น้องๆเรียกร้องเราก็ ฝากติดตามช่องคุณแม็กซิโมเนนนะคะเอ้ยใช่ไหมอะ
ไว้ที่ช่องผิดรู้เลยไม่ดูไว้
Maximum The Maximum ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ